สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ เอ็ม วี สองครับ วันนี้กับอยู่บรรยากาศหลังครัวร้านอาหารครับ ร้านอาหารรีสอร์ทนะครับ วันนี้เรามี เฮ้ยเราวันนี้เรามีเมนูอะไร เราจะทำเมนูให้ลูกค้าใช่ไหมวันนี้
ไข่ตุ๋น
เมนูเด็ดใช่ไหมที่ลูกค้ามาสั่งบ่อยเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
เมนูไข่ตุ๋นครับ
อย่าอย่าเน้นอ่ะ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟเออเดี๋ยวเราจะมาลองทำเมนูไข่ตุ๋นหม้อไฟครับ ที่กำลังจะเสิร์ฟให้ลูกค้าร้านอาหารคืนนี้ครับ เดี๋ยวก็มีวิธีทำที่แบบเออค่อนข้างจะซับซ้อน ไข่ตุ๋นดูแล้วเหมือนจะทำง่ายนะแต่ยากเลยเนาะดูจากวิธีทำแล้วโอ้โห
เดี๋ยวพี่ผม
เดี๋ยวเราไปดูกันเชฟจุ้ยครับเชฟจุ้ย เชฟจุ้ยรีสอร์ท
ผมเอาหม้อนี้ก่อนพี่
อ่ะ ไป เอาเราเริ่มแล้วใช่ไหม เชฟชงหมดเนี่ย เจ้าทำเป็นเท่าไหร่
ก็แต่ว่ามันมืดหน่อยนะครับ
มืดว่ะเฮ้ย
หกฟองนะครับ
ตีไข่ ตีไข่กี่ฟอง
เดี๋ยว
หกครับ
เอา
เอาแล้วเนี่ย
สามแล้วครับผมสามฟองครับพี่ไข่ตุ๋น
สามฟองแล้วอ่ะ
กูตานับไว้
หม้อไฟครับเนี่ย หม้อไฟไข่ตุ๋นครับ
ใช้ไข่กี่ฟอง
ไข่หกครับ
หกฟองเนาะ
หกฟอง
อ่า หกฟองโอเค
ไข่หกฟอง
วีสปอร์ไลท์กันมา
หนึ่งสองสามสี่
หกไป
หกละ
หกแล้ว
การ
อ๋อเราทำที
หกแล้วก็
ทำทีละใบใช่ไหม
จากหกฟองแล้วครับผมวิธีต่อไปเนี่ยครับผม
อืม อ่า
หกฟองแล้วใส่นุ่มเนี่ยครับนี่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 นุ่ม
อ่า
นุ่มหาซ้อน
นมห้าช้อน
อ่าหาซ้อนเตรียมห้องหนึ่ง
อ่า
สอง
ใส่ไม้ไหน
สาม
อืม
สี่ ห้าครับ
ครับนมห้าช้อนอ๋อครับ
ห้า
ครับ
เอาเอา
ห้าช้อนนะบ้านเนี่ย
เอามาที่พิมพ์
ไหนต่อ ตีใช่ไหม
เดี๋ยวครับผมเริ่มเคียงปรุงครับ
อ่า
ก็จำเป็นเด้อพี่น้องเด้อไข่ตุ๋นหม้อไฟผมอยากบอกอยู่
อ่า อ่าโอ้โหชัดแล้วเนี่ยเออ ปั๊บ อ่ะ
นี่แป้งนัวผงชูรสบ้านเฮาอายิโนโมโตะนี่
อ่ะ
หนึ่งช้อน จวกลงไป ซอสหอยครับนี่
ทอดหอยนางรม
ครับซอสหอยสองช้อนเง่า
ของทอดยาวอ่ะ
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
ซอสฝาเขียวแบบบ้านๆของญี่ปุ่นแต่ว่ามาขายไทย
อืม อ่า
หนึ่งช้อน
ของจีนไม่ใช่เหรอครับ
จวกลงไป
<laughs>
ครับ ครับนี่ครับเคียงปรุงพ่อนุ่มก็ใส่แล้ว เอาตี
ตีไข่
อ่า
อ่ะ
ตีมันแตกเล่น
อืม
ตีไข่นี่ครับไข่หกหน่วยเป็น
หกหน่วย
ครับ เออแล้วมึงไม่นับวะกูนับไปแล้วน่ะ
ไอชงตีให้
นี่ครับตีมันแตกพอประมาณแล้ว
อ่า อะไรไออย่างน่ะ
นี่ครับ ใส่น้ำไปอีกจักถ้วยหนึ่ง
น้ำเปล่าถ้วยหนึ่งโอ
อ่าเพื่อ้มันเป็นการฟู
ปูเนาะ อ่า
แล้วก็ตีครับเนี่ยตีให้มัน แตกไปเลย
อ่า
อืมมันเข้ากัน ตุ๋นหม้อไฟ โอ้ย นั่นเห็นบ่ตีแตกเลยครับนี่แตกมันจะเป็นฟองฟูเลย
ฟูใช่ไหม
นี่การตีไข่ คันตีไข่บ่เป็นฟองมันสิบ่ฟูเลย
ยังไงต่อ
ครับใส่บักเลนน้ำจักหน่อยเพื่อเติมเติมสีสัน
ไอ้ยัง
เติมเติมสีสันบักเลน
มะ มะเกรนคือ
ครับบักเขียเขียเขียเทศนี่แหละครับผมครับผม
เขือเทศอ่ามะเขือเทศครับ
ใส่ไฟจักหน่อย
ก็
ใบโหระพานี่เราก็ใส่พร้อมก็ได้รสอ่ะ
โหระพาครับ
นี่ใส่ หอมเหิมมันบ่ต้อง เป็นตันละ
อืม
เลี้ยวแล้วครับสิ
แล้วเราบอก
ครับผม
เราใส่แล้วไงต่อ
เลี้ยวแล้วครับ เราก็ใส่หม้อจังซี่เลยหม้อไฟเราเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่
อ่าหม้อไฟ อ่า
ครับนี่นี่เป็นหนึ่งหม้อนะ
อ่า
ครับผมนี่ เท
อ๋อ
เข้าไปนี่ คอยเทอย่าไปเนี่ยทั้งอื่นอย่าไปลอกเล็ก มันจีขวมเออคอยเทลงมานี่ฟองสีสวด <laughs> งามบ่นั่นนี่เรามองสีฟู
เพียงกันไหมล่ะระดับน้ำได้ไหมระดับน้ำ
ครับผม ระดับน้ำได้ไหมไอเอาวิศวะว่า
ได้ไหม เอาผ่านอ่ะได้ได้
เอาวิศวะผ่านนะ
เอา
ผ่านแล้วจุดไฟเลยครับผม
จุดไฟ
จุดไฟสองก้อนก่อน
เออได้ครับเออได้ครับ
อ่า
จะเอาสักห้าก้อนเลยไหมครับ
เอา
ไฟตัวนั้นเป็นยังไงเออ
ไฟเราใส่ยังไง
ใส่สองก้อน
สองก้อน
แต่ว่าหนึ่งหม้อต้องใส่หกก้อน
หกก้อน
แต่ว่าใส่ทีละสองก้อน
ทีละสองก้อน
ครับไฟ
อ่า
ไฟ
ใส่
พอยัดใส่ได้อย่ายัดหกทีเดียวเด้อครับ
ค่อยค่อยใส่นะครับ
ไม่
ครับ
<laughs> อ๋อต่อเนื่องใช่ไหม
ยัดหกทีเดียวมันเข้าบ่ได้
ที
ครับผมครับ
เออ
ละสองต่อเนื่อง
ใส่ทีละสอง
โอ้ อ่า
เรียบร้อยแล้วครับ
พอแล้วครับจำนี่ฝางุ้มไว้ครับบัดนี้
ไว้หรือเปล่า ฝางุมบ่
อ่าปิดฝาเลยเอาฝามางุ้มเลยบัดนี้
ปิดฝาอ่า
อันนี้หม้อแรกผ่านไป
หม้อแรกผ่านไป
ครับ
หม้อต่อไปก็
รอก่อนครับ
วันนี้เรามีออเดอร์กี่หม้อนะวันนี้
วันนี้
แปดครับ
หนึ่งสองสามแปด
แปดหม้อนะครับ
อ้าวที่ไข่
หม้อนี้ แปดหม้อเดี๋ยวเราเราทำแปดหม้อเลย
ได้ครับลูกพี่ ได้ครับ
อืม อ่า โอเค เดี๋ยวเรา นี่ครับจุดไฟแล้วครับ
ครับผม
ไฟแล้วนะครับหม้อไฟ
เราติดตามตอนสุกแห้งเป็นตาเสียครับจังสีเลยร้านพี่จอนนี่เฮา
ใช่ไหม
<laughs> อยากบอกอยู่ไข่ตุ๋นหม้อไฟครับ
ใคร ใครมากินนี่ฝีมือจุ้ยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ร้านพี่จอนนี่
<laughs>
อ่ามาเลยเมาแพ้มาสดไข่ตุ๋นร้อนๆก็น่ามันเออ
เออ
จัดไปเลยสามหม้อครับ
โอเคเดี๋ยวรอรอดูมันขึ้นหม้อเนาะ
ตื่นเช้ามามีกาแฟกินพ่อ
ดูตอน รอตอนตอนขึ้นหม้อทีดีกว่า
ครับ
โอเค
เอ้ยอย่างนี้มันเพิ่ง
สองก้อนครับ
ของก้อนแรกใช่ไหม
หมดสองแล้วอ่าใส่อีกสองก้อนต่อไปครับ
อ่า
แล้วเราจะใส่ท็อปปิ้งตัวไหนไหม
หม้อแม่งเยอะด้วยนะมึงเอ้ยโอ้โห
จบสองก้อนสอง
อืม
จำกันให้ได้นะ
สองก้อนจำได้อืม สอง เริ่มสองก้อนล็อตที่สองใช่ไหม
ถ้าจำไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้แล้วนะ
อ่า
ให้รู้แล้ว
เอา เราก็จะใส่ท็อปปิ้งใช่ไหม
อืม
เอา
สองสองเป็นสี่อ่ะ
สี่แล้วเนี่ย
สี่แล้วก็หก
สองสองสี่แล้ว สองสองสี่แล้ว สองสองสี่ เดี๋ยวเราเราใส่ท็อปปิ้งใช่ไหม อืม เปิดฝาลงใส่ท็อปปิ้งเข้าไป
หมอได้แล้วๆเอาคือเอาไปเสิร์ฟตั้งโต๊ะเลยบอกปะ
นี่ เราจะใส่ท็อปปิ้งใช่ไหม จุ้ยใส่ท็อปปิ้งบ่
นี่พี่
อย่างนี้มึงเคลียร์ยังเนี่ย
สี่แล้วเนี่ยเออ
สีแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราใส่
ใส่เครื่องนะ
ท็อปปิ้งนะ
กูกูว่าเอาไปก็ทีละหม้อดีกว่าแล้วไปนี้ก่อนแล้วค่อยมานี่
อ่า
ก็เอาแค่สามก่อน
เอากุ้ง กุ้งหม้อ
อ่า
เหี้ยไปนู่นเลยงงชิบหายมึง
ละสี่ตัว
กุ้งหม้อละสี่ใช่ไหม
อ่าสาม สี่
อ่า
ปูอัดอีก
วัด
ปูอัดก็สี่
ลงบังไฟหน่อย บังไฟป่ะ เออ
ปูอัดสี่
เราจะใส่
ครับปลาหมึกสี่ อย่างละสี่
อย่างสี่
ครับ
ทำไมชอบเลขสี่บนเนี่ย
มันไม่เคยสี่
อืม นี่แหละ
เอา
พัดรู้ได้ไงวะ
ก้อนที่สี่ใส่ลงไปเลยก็มันบาดเลย
อ๋อ
เอาใส่ย่างทะเลียงมุม
พอหมดสองก้อนแรก
ครับ
เติมสองก้อนที่
ครับ
เติมสอง
มุมซ้ายมุมขวาก่อน อ่าฮะ
อ๋อ
มุมหน้ามุมหลังบัด
ท็อปปิ้งเข้าไป
เออเนี่ยกุ้งใส่ก่อน
โอ้ กุ้ง
อืม
อ่า
ปลาทูไม่ใส่นะหน้างอคอหักไม่เอาใส่กุ้งดีกว่ากดลองยอง
อะไรอีก
ครับเอาปูอัดลงอ่า
ปูอัด ครับ
ปูอัดลง ตรงกลางระหว่างกุ้ง
อืม ต้องมีสูตรใช่ไหมวาง อ่า
ตามหลักทฤษฎี
อ่า
ยุบพีปะโอ้เจ้ากับแบงค์
ผงนัว เอาผงนัวไปคืน
เออ
เอาผงนัวไปคืนเชฟแล้ว
ว่า ปลาหมึกใส่ ระหว่างกลางของปูอัด
อ่าปลาหมึกอีก อ่า ครับ
บัดนี้ไปเอาผงชูรสขึ้นมาเด้อไอ้ทุ่ง
ผงชูรส อ่า
อันนี้แล้วมึงใส่ยังเนี่ย
บัวแล้วโอ้ใส่แล้วเคียงแต่ว่าหมอตกไปไปเอาขึ้นมา
อ่า เสร็จแล้วเราปิดต่อใช่ไหม
แล้วก็ปิดไว้ครับ
ปิดไฟต่อไปนี่ยาวเลยใช่ไหมยาวจนเสร็จเลย
ครับผม ก่อนที่หกพร้อมเสิร์ฟอันนี้ก่อนที่สี่ใส่เคียงไว้ปิดฝาก่อนหาฝาก่อนบัด
อ๋อ อ๋อ
อยู่ใส่ละ
มาแล้วนะ
อ๋อฝา ฝาเสียแล้วบัดนี้
ครับเอานี่ครับงุ้มไว้เลย
อ๋อ
งุ้มแล้วก็เปิดเบิ้งเรื่อยๆพวกกำกามแล้วเราใส่ก้อนที่หกพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
พอกำกาคือเลย
เออพอกำการพอมันมาด
<laughs> อ่าโอเคครับไข่ตุ๋นหม้อไฟวันนี้
โยกเดี๋ยวผมชูรสกลับขึ้นมาเด้อ
โอ้โห
ยังไม่ใส่เลยร้อนนี่
ไข่ตุ๋นหม้อไฟทำทำ เป็นโรงงานเลยนะ น่าไปออกบูธไปไหนไปออกบูธ น้องครับปกติขายขายไหนครับปกติขายที่ไหน
อ๋องานกาชาดครับ
ฮะ
งานกาชาด
ทางกาชาดเหรอครับ คลองถมไปไหม
ปะไปไปไป
ไปเหรอคลองถมตลาดนัดวะไปไหม
ครับครับ
จันทร์ถึงศุกร์วันธรรมดานี่ย่างบ่ได้เจ็ดหมื่นครับ
อ่า
ตลาดนัดบิ๊กซีไปไหม
โอ้โหไปหมดอ่ะ
บิ๊กซีอุบลนะ
ลงเสาร์อาทิตย์เจ็ด
เอาไปดิ
ไปใช่ไหม
ขึ้นหลักแสนครับผม
ไปไป
ขายขายประมาณวันเท่าไหร่นะ
เป็นแสน
เจ็ดแปดหมื่น
วันละเจ็ด
หม้อเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดเจ็ดร้อยหม้อนะ
เจ็ดร้อยหม้อหม้อกี่บาทขาย
อ่า อย่างขายมาได้สี่ร้อยหม้อ
สี่ร้อยหม้อโอ้โห
อย่างนี้ก็มอละก็อยู่ก็ยังต่ำก็สามร้อย
สุดยอด หม้อสามร้อย
ครับผม
โอ้โห
ต้องเปลี่ยนทานไว้
โอเคเดี๋ยวเราติดตามขอดูตอนหน้าตาเสร็จจะเป็นไงเนาะ
ครับผม
อ่า
นี่ครับผมเทลงไปเลย
มาไหนไหนเราเป็นทีมงานเรา
นี่นี่เปิดอันกลางสวย
อันไหนไหนหม้อไหนเสร็จแล้วบ้าง
ครับหม้อสามหม้อนี่เสร็จแล้วครับ
หม้อไหน หกก้อนแล้วยังหม้อไหนหกก้อนแล้ว
โอ้อันนี้สองก้อนเนี่ย
อ่ะชงดูดิหม้อไหนหกก้อนแล้วนี่บอก
นี่นี่
เปิดดูดิเป็นไงหน้าตาครับ
นี่ครับถ้าทานหกก้อนแล้วเป็นอย่างนี้บูมขึ้น
โว้ เดี๋ยวไม่ไม่
เออ
พอแล้ว
โอ้โห
อันนี้ก้อนที่สองอ่ะก้อนที่สอง้เออก้อนสี่ก้อนสี่นะครับ
โอ ก้อนสี่เอาก้อนสี่มันฟูเออมันฟูไม่เยอะเนาะ อ่า
เออไม่เยอะ
โอ้โห
ก้อนสี่ใส่เครื่องเลย
เครื่องเลย
ครับผม
อ่า
อ่าใส่เครื่องปลาหมึก
อืม
สีกุ้งสี
อ่าขอดูก้อนนี้อีกหน่อยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยครับเสร็จแล้วใช่ไหมนี้
ครับ ครับอันนี้เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ยครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วเปล่าเนี่ย ไหนดูดิ
เนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับหม้อไฟ
ครับ หม้อไฟ
โอ้โห น่ากินว่ะ น่ากินมากครับ อ่ะ อ่ะโอเค
อันนี้ก้อนสี่ใส่
คลิปนี้เราลาไปก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเนาะพร้อมเสิร์ฟนะ
พร้อมเสิร์ฟเลย
ใครสนใจติดต่อซื้อกินที่ไหนได้
ร้านพี่จอนนี่ครับรีสอร์ทล่องแพสิรินธร
มาริส ตอนนี้มือปราบเนาะ
ครับพี่จอนนี่มือปราบ
เออ โอเคเสร็จแล้วครับ
เป็นกันเองครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอเวลาทำงานก่อนครับ